ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จารย์เดียร์นะครับ พบกับผมครูเดียนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเรื่องของการแจ้งข่าวนะครับ แจ้งคะแนนตัวปืน ในปัจจุบันนะครับว่ามีคะแนนประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็มาในส่วนของปืนยาวบ้างนะครับ ปืนยาวเดี๋ยวผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือในส่วนของปืนยาวไรเฟิลนะครับ.22 LR นะครับ ยี่ห้อ CZ นะครับ ยี่ห้อ CZ ที่ทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกันนะครับ แบบ bolt action นะครับ แบบลูกเลื่อนนั่นเองนะครับ ดึงลำเลื่อนยิงทีละนัดนั่นเองนะครับ ผมว่าจะมีคะแนนเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มที่รุ่นแรกกันเลยนะครับ กระบอกแรกครับก็คือ CZ 457 Training นะครับ เป็นปืนยาวไรเฟิลแบบเริ่มต้นสำหรับทุกท่านที่ มีงบประมาณจำกัดนะครับ ในส่วนของการจะครอบครองอาวุธปืนสักหนึ่งกระบอก หรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องลวดลาย อะไรมากมายนัก หรือว่าศูนย์ปืนอะไรมากมายนะเดี๋ยวเอามาติดกล้องก็ยิงได้แล้วนะครับ ในส่วนของ CZ 457 Training นะครับ สามารถเอามาปรับแต่งได้นะครับ มีข้อแตกต่างกับปืนรุ่นอื่นๆไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีความแตกต่างอย่างไร คะแนนที่เพิ่มขึ้นรุ่นที่ อัพขึ้นไปนะครับ มันจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ในส่วนของ CZ 457 Training นะครับลำกล้อง 6 เกลียวครับ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ 24 นิ้วนะครับ 24 นิ้วแมกกาซีนขนาดบรรจุ 5 นัดนะครับ สามารถที่จะหาเพิ่มได้นะครับ หาเพิ่มได้ต่างหากนะครับ ถ้าท่านใดที่แบบ 5 นัดไม่พออยากได้แม็ก10 นัดอะไรเงี้ยมันใช้ร่วมกันได้นะครับผม ท่านสามารถที่จะไปหาเพิ่มเติมได้ตามร้านปืนทั่วไปมีนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นใช้ร่วมกับ 452 ได้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้องเอามาตกแต่งสักนิดนึงนะครับ ให้มันสามารถใช้ร่วมกันได้สำหรับ CZ 457 Training นะครับ คะแนนเขาจะอยู่ที่ 35,000 คะแนนนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาปืนยาวไรเฟิล.22 LR อยู่นะครับ รุ่นต่อมานะครับ รุ่นต่อมารุ่นที่2นะครับ ถัดขึ้นมาอีกตัวนี้ก็จะเป็น CZ 457 ก็ไม่ว่าจะเป็นลำกล้อง 6 เกลียวหรือ 12 เกลียวก็คะแนนเท่ากัน ถ้าท่านใดแบบอยากทราบว่า 6 เกลียวกับ 12 เกลียวต่างกันยังไงก็ลอง search หาข้อมูลหรือว่าลองพิมพ์มาสอบถามได้นะครับว่า 12 เกลียวกับ 6 เกลียวนั้นเป็นยังไงนะครับ คะแนนเท่ากันนะครับ 35,000 คะแนนนะครับผมสำหรับ CZ 457 Training นะครับ CZ หรือ CC นะผม อัปเดต 2568 นะครับผม ต่อมานะครับก็คือ CZ 457 Lux นะครับ หรือ Luxury นั่นเองนะครับ CZ 457 Lux เนี่ยจะมีทั้ง 2 ขนาดกระสุนเลยนะครับ ก็คือทั้ง.22 LR แล้วก็.22 Magnum หรือ WMR นะครับ คะแนนก็จะต่างกันนะครับ มัน.22 ก็จริงนะครับ แต่ว่าตัว Magnum เขาก็จะ มีปลอกกระสุนที่ยาวกว่า แล้วก็ดินปืนที่แน่นกว่า แน่นอนว่าความแรงก็ต้องมากกว่านะครับ แต่ก็มาด้วยคะแนนกระสุนก็จะสูงกว่านะนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบ LR ก็ไป LR นะครับ ท่านใดที่ชอบ Magnum ก็ Magnum นะครับสำหรับ CZ 457 Lux นะครับ ในส่วนของตัวจุด22 LR นะครับ คะแนนเขาจะอยู่ที่ 42,000 คะแนนครับผม ส่วนตัว Magnum ก็จะอยู่ที่ 45,000 คะแนนนะครับ ต่างกันอยู่ 3,000 คะแนน ขนาดความยาวลำกล้อง 24 นิ้วนะครับ บรรจุ 5 นัดนะครับผม ท่านขอใบอนุญาตในส่วนของปืนยาวลูกกรดขนาดจุด22นะครับ ท่านสามารถเลือกได้ทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ว่าจะไปในส่วนของ LR หรือ Magnum นะครับ แต่ผมว่าในส่วนของคะแนนที่ไม่แพงมากนะครับ หมายถึงว่าคะแนนกระสุนเนี่ยเราไปซ้อมยิงนะครับจุด22 LR น่าจะคุ้มค่ากว่า นะครับ ถามว่าเอา 22 LR ไปยิงในปืน Magnum ได้ไหม อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำมันอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตนะต่อมานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่มี ปืนขนาดจุด22 LR นะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้วอลนัทเนี่ยนะครับลายเขาจะสวยนะครับสำหรับตัว CZ 457 Premium นะครับ CZ 457 Premium ตัวนี้ก็จะคะแนนสูงกว่าตัวอื่นๆนะครับที่เป็นด้ามไม้นะครับ ในส่วนของจุด22 LR นะครับก็จะอยู่ที่ 40,000 คะแนนนะครับ 40,000 ถ้วน ส่วนจุด22 Magnum ก็จะอยู่ที่ 43,000 คะแนนนะครับสำหรับ CZ 457 Premium นะครับขนาดความยาวลำกล้อง 24 นิ้วนะครับบรรจุ 5 นัดนะครับแมกกาซีนบรรจุ 5 นัด แล้วก็ตัว CZ 457 Jaguar ตัวนี้ตัว ลำกล้องยาวสุดเลยนะครับก็ยาวที่สุดในรุ่นที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือความยาวลำกล้องอยู่ที่ 28 นิ้วนะครับ แล้วก็มีแมกกาซีนมาให้ 10 นัดนะครับแมกกาซีนที่แถมมาให้ 10 นัด นะครับ คะแนนเขาจะอยู่ที่ 40,000 คะแนนครับ 40,000 ถ้วนนะครับ ก็ความพิเศษก็มีลายเสือนะครับ มีลายเสือแล้วก็ลำกล้องยาวนะครับ ตัว CZ 457 Premium กับ CZ 457 Jaguar เนี่ย ศูนย์หน้าเขาจะเป็น fiber optic นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะได้ศูนย์หน้าเป็น fiber optic ก็ไปรุ่นที่เป็นศูนย์ใบธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็มีรุ่นเก่านะครับ รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นตัว CZ 455 Ultra Matte นะครับ ตัวสวัสดิการ ตัวนี้เป็นสวัสดิการกรมการปกครองวงเล็บสนสกนะครับ คะแนนจะอยู่ที่ 31,000 คะแนน ถือว่าคะแนนดีมากๆนะครับสำหรับ CZ 455 เป็นรุ่นเก่าก็จริงนะครับ แต่ว่าความแม่นยำเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ตัว Ultra Matte นะครับลำกล้อง 24 นิ้วขนาดบรรจุ 10 นัดนะครับแล้วก็ตัวจุด22 Magnum อีกตัวหนึ่งที่เป็น CZ 455 นะครับ Lux นะครับ ตัวจุด22 Magnum สวัสดิการกรมการปกครองสนสกนะครับ จะอยู่ที่คะแนน 38,000 คะแนนนะครับ 24 นิ้วนะครับผมลำกล้อง ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว เกรดแข่งขันนะครับ เกรดแข่งขันก็คือคะแนนเขาก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับในส่วนของ CZ 457 LRP นะครับ ท่านใดที่ชอบแบบโทนสีเทาๆ ด้ามปืนสามารถปรับได้นะครับ ปรับยาวปรับสั้นปรับที่รองแก้มให้สูงขึ้นมาได้นะครับ เหมาะสำหรับสายแข่งขันปั้น X นะครับ โดยเฉพาะขนาด.22 LR นะครับลำกล้อง 20 นิ้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีศูนย์หน้าศูนย์หลังมาให้นะครับ เป็นปืนที่เอาไว้สำหรับติดกล้องโดยเฉพาะเลยนะครับ คะแนนเขาจะอยู่ที่ 55,000 คะแนนนะครับ 55,000 คะแนน ความยาวลำกล้อง 20 นิ้วนะครับ บรรจุ 5 นัดนะครับสำหรับแมกกาซีน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เกรดแข่งขันเช่นเดียวกันนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ปืนเกรดแข่งขันเนี่ยด้ามไม้เขาจะตัดตรงนะครับ จากลำตัวปืนจะตัดตรง นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปืนแบบสายล่าสายป้องกันตัวนะครับ ด้ามปืนเขาจะหักลงมานิดนึง นะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถเล็งศูนย์เปิดได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ชอบศูนย์เปิด ใช้กล้องเล็งอย่างเดียวก็มาตัวที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือ CZ457 LRP แล้วก็ตัวนี้ครับ CZ457 MTR นะครับ ขนาด.22 LR เช่นเดียวกันนะครับ ความยาวลำกล้องมีให้เลือกทั้ง 2 ความยาวลำกล้องเลยนะครับ ก็คือ 16 นิ้วและ 20 นิ้วนะครับ บรรจุ 5 นัดครับ คะแนนตัวปืนเขาก็จะอยู่ที่ 45,000 คะแนนนะครับ 45,000 คะแนน สวัสดิการกรมการปกครองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยิง semi-auto นะครับ ยิง semi-auto ก็คือเป็นปืนยาวด้ามไม้นี่นะครับ แต่ว่ายิงกึ่งอัตโนมัติก็คือเราไม่ต้องขึ้นลำ นะครับ เราสามารถที่จะยิงต่อเนื่องได้เลยนะครับ บรรจุ 5 นัด ความยาวลำกล้อง 20 นิ้วนะครับ มาในส่วนของกรมการสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ คะแนนเขาก็จะอยู่ที่ 35,000 คะแนนนะครับผม ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับ ปืนยาว เดี่ยวไรเฟิลนะครับ ขนาด.22 ก็จะมีทั้ง 22 LR แล้วก็ 22 Magnum นะครับ ท่านใดชื่นชอบรุ่นไหนก็ไปจับจองรุ่นนั้นได้เลยนะครับ คะแนนตัวปืนนี้อ้างอิงมาจากร้านปืนดิสทัศนะครับผม ท่านใดที่สนใจอยากจะ ทราบคะแนนปืนเพิ่มเติมหรือว่ามีปืนตัวไหนที่มันเหลือ นอกเหนือจากนี้ไหมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะเอา contact ร้านปืนดิทัศน์ให้ท่านด้านล่างนะครับ ท่านคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจ ยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้channel จารย์เดียวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ